ส่วนเรื่องนี้คือฮากันทั้งโซเชียลค่ะ เมื่อครูหนุ่มรายหนึ่งในพื้นที่จังหวัดหนองคายค่ะ ออกมารีวิวบอกว่าเขามีเงินเดือน 5,000 บาท ชาวเน็ตตั้งคำถามเลยค่ะว่า 5,000 บาท อยู่ยังไงคะครูอ่ะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะ ว่าครูเขาใช้ชีวิตอยู่ยังไงค่ะ
เป็นครูอัตราจ้างเงินเดือน 5,000 บาทนะครับ ว่า เรา 5,000 บาทเราอยู่ยังไงต่อเดือนนะครับ ก็ของผมก็มีค่าใช้จ่ายไม่มากครับ หลักๆก็มีประมาณ 3-4 อย่างที่ต้องจ่ายไปต่อเดือนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูค่าแรกเลยครับ ก็อย่างแรกนะครับ ผมเป็นคนที่มีภาระทางครอบครัวนะก็คือต้องส่งให้คุณแม่ทุกเดือนนะครับ หักส่งให้คุณแม่นะครับ จาก 5,000 บาทนะครับ ก็หักไป 3,000 บาท 3,000 บาทนะครับส่ง
นายสุริยะเสียงสาวหรือครูเป๊กค่ะต้องอ่านชื่อเลย
โอ้ อ้อ เออ
ครูเป๊กเป็นครูปฐมวัยประจำโรงเรียนในจังหวัดหนองคายค่ะครูเป๊กนี่ออกมาแจกแจงบอกเขามีเงินเดือน 5,000 บาท เป็นรายรับเงินเดือน แล้วก็มีรายจ่ายในแต่ละเดือน มีภาระทางบ้านที่ต้องส่งให้คุณแม่ทุกเดือนเดือนละ 3,000 ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตรวมแล้วทั้งหมดเบ็ดเสร็จรวมส่งให้คุณแม่แล้ว
อืม
4,200 บาท
ค่าใช้จ่าย 4,200
เหลือ
เหลือ 800นี่
4,200 เหลือ 800 เหลือ
เออ
800 หารเฉลี่ยเลยตกวันละ 26 บาท
ต่อเดือนนะเนาะ
โอ้ย
ต่อเดือนได้ใช้วันละ 26 บาท
อ่าอ่าอ่า
คำถามคือ 26 บาทอยู่ยังไงคะครู
ค่าอาหารเหรอ
26 บาทบอกเอางี้ 26 บาทนะเป็นค่าน้ำมันวันละ 20 บาท
โอ้ย
แล้วคิดในแง่ดียังเหลือตั้ง 6 บาทแน่
อืม
ก็แน่นอนละค่ะ 26 บาทมันจะอยู่ได้ยังไงคุณ
ไข่ต้มฟองหนึ่งไม่ได้นะเนี่ย
ไม่พอตอนนี้ไข่ต้ม 10 บาทแล้วนะคะตอนนี้เลยต้องหารายได้เสริมครูเป๊กก็เลยใช้ความรู้ความสามารถส่วนตัวแลกมานั่นคือความถนัดทางด้านดนตรีพื้นบ้านอีสานค่ะครูเป๊กบอ
เออ
อืม
กรับหมดนะจ้างมาเลยรับแหลกรับทุกอย่างงานแต่งงานบวชแม้แต่งานเล่นเปิดหมวกตามตลาดนัดก็รับ
ครับ
อืม
ทำแบบนี้มา 3 ปีแล้วค่ะเหนื่อยหน่อยเหนื่อยแหละแต่อยู่ได้ได้อยู่เลยถือว่าไม่เป็นภาระให้กับคนรอบข้างแล้วก็ครอบครัวค่ะ
สำหรับครูอัตราจ้างหรือคนที่ได้เงินเดือนเท่าๆกันนะครับ ก็ อยากให้ลองหาวิธีที่ตัวเองถนัดนะครับ ไม่ต้องไปทำตามคนอื่นก็ได้ครับ เหมือนตัวเองไม่ถนัดสอนพิเศษก็ไปหาอย่างอื่น เราถนัดขายของเราก็ไปขายของเราถนัดทำฟรีแลนซ์อย่างอื่น ตัดคลิปถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ หรือว่าเราจะไปเปิดหมวกเหมือนผมก็ได้ครับ
คุณผู้ชมคะหลายคนเนี่ยสงสัยว่าทำไมคุณครูถึงได้รับเงินเพียงเท่านี้ครูเป๊กได้รับ 5,000 จริงเหรอ ครูเป๊กเล่าแบบนี้ค่ะบอกว่าตัวเขาเนี่ยเริ่มต้นมาจากการฝึกสอนแล้วเห็นว่าโรงเรียนอ้าวครูไม่พอ
อืม ครับ
พอครูไม่พอเดี๋ยวจะส่งผลต่อการเรียนรู้ของเด็กๆได้ก็เลยอาสามาสอนฟรีให้
โอ้
สอนให้เลยฟรีๆพอผ่านไปเดือนนึงทั้งโรงเรียนแล้วก็เพื่อนของคุณครูเนี่ยเห็นใจจึงทำผ้าป่าระดมทุนจากชาวบ้านจากศิษย์เก่าแล้วก็ผู้บริหารมาเป็นค่าตอบแทนให้เพื่อเป็นการขอบคุณและเป็นกำลังใจให้เพราะตอนนี้ครูเป๊กกำลังเรียนต่อระดับปริญญาโทค่ะจำเป็นต้องใช้เงินค่ะ
ครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็ไปแย่งกันสอบใบประกอบวิชาชีพครูนะ
อืม
ค่ะ
โอ้โหจนที่นั่งเต็มแล้วก็กลายเป็นดราม่าเลยเมื่อวันก่อนนะครับ
เต็มหมดแล้วนะ ค่ะ